<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะออกไปเดินเที่ยววันนี้ เราก็จะมารีวิวบ้านพักต่างอากาศของสามีนะคะ เราต้องบอกว่าของสามีไม่ใช่ของเรา นี่ก็คือห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกก็จะมีนี่ค่ะ ทีวีจอแบนนะคะ มีโซนนั่งเล่นค่ะ นี่โซนโซฟงโซฟา ให้แบบว่าแขกได้นั่งเล่นนะคะ ให้ดูนี่โซฟา แล้วบ้านพักต่างอากาศส่วนมากนะคะ เขาจะมีเตาผิงค่ะ นี่เตาผิงตอนเย็นนะ จุดไฟ จุดเตาผิงนะ มันก็จะได้บรรยากาศแบบดีมากๆ มันจะหอมแบบว่าควันไฟ มันจะทำให้บรรยากาศแบบโรแมนติกมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ทางด้านโน้นก็จะเป็นครัวนะคะ อันนี้จะเป็นครัวเปิดนี่ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบว่าโต๊ะกินข้าว แล้วก็มีแบบมีครัวเปิด ใครที่มาเช่าที่นี่นะคะ เรามีหม้อหุงข้าว เรามีครกให้ค่ะ นี่ มีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างนะคะ ที่นี่บ้านหลังนี้จะนอนกันได้มีสามห้องนอน นอนกันได้หกคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาแบบกันเยอะๆ ก็สามารถมากันแชร์กันได้นะคะ บ้านพักที่นี่เขาจะให้เช่าหนึ่งอาทิตย์อย่างต่ำนะคะ คุณจะอยู่แค่2-3วันก็ได้ แต่คุณต้องจ่ายประมาณหนึ่งอาทิตย์ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ข้างในนี้ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำข้างในห้องน้ำของเราก็จะมีห้องอบซาวน่าด้วยค่ะ ห้องอบซาวน่าก็จะเป็นข้างในนี้นะคะ นี่เป็นห้องน้ำ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นแบบว่า เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไง ด้านนอกของเราก็จะมีระเบียงด้านข้าง แล้วก็ระเบียงด้านหน้านะคะ นี่ค่ะระเบียงด้านข้างก็สามารถมานั่งกินอาหารเช้าด้านนอกได้นะคะ นี่จะพาไปดูโซนทางด้านโน้น นี่หน้าบ้านของเรา นี่แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้านะคะ มีมุมแบบว่าให้มานั่งดื่มกาแฟดื่มอาหารกินอาหารเช้าตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นโซนโซฟาให้นั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้อาบแดดนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาให้นั่งแบบว่านั่งชมวิวจิบแชมปงแชมเปญนะคะ อนาคตของเราก็คือทางด้านนี้ ทางด้านนี้คิดว่าปีหน้าถ้าทำเสร็จเราจะทำระเบียงยื่นออกไปแล้วก็จะทำเป็นอ่างสปานะคะ เพราะว่าที่นี่นะถ้ามีอ่างสปาแล้ว เวลามาเช่ามาพักผ่อนนะบางครั้งแบบไม่อยากจะออกไปไหนเลย อากาศหนาวๆกับอ่างสปากับไอ้อะไรนะซาวน่ามันได้ feel ดีมากๆค่ะเพื่อนๆนี่แหละ บ้านพักอากาศของสามีนะคะ เราต้องบอกว่าของสามี เพราะว่าอันนี้มันเป็นบ้านของเขา มันเป็นชื่อเขาคนเดียวไม่มีชื่อเรานะคะ นี่ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ